สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการล่าท้าผีนะครับ นะครับ เป็นสุสานรถเก่านะครับ แล้วแล้วมันก็เห่าอะไรไม่รู้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ นะครับ มารวยพามาสำรวจนะครับ มารวยสัมผัสอะไรได้ครับ ไหนช่วยบอกสิมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน ถุงทองไปดู เร็ว ไหน ครับ นะครับ นี่เป็นสุสานรถเก่านะครับ มารวย มารวยเจออะไรครับ โอ้ สงสัยสัมผัสพลังงานบางอย่างนะครับ ไปดูสิ โอ้อยู่ที่ซากรถเหรอ ไป ไหนมันอยู่ตรงไหน ถุงทอง ถุงทองกลัวเหรอ อ๋อไปฉี่ครับ กลัวจนฉี่ราดเลยครับ นะครับ ถุงทองกลัวจนฉี่ราดเลยครับ วิ่งหนีก่อนเลยครับ ไป มารวย เข้าไปดูสิ มารวย เข้าไปดูหน่อยมันอยู่ตรงไหน เร็ว เร็วไม่ต้องกลัว ไปดูไปดูเร็ว สุสานรถเก่านะครับ น่ากลัวมากเลยครับตอนนี้ เดินเข้าไปแล้วครับ เดินเข้าไปแล้วครับ ดูสิ เร็วๆเข้าไปดูเร็ว สงสัยจะกลัวนะครับ ถุงทองหนีก่อนเลยครับ เหลือแต่มารวยครับกล้ากล้ากลัวกลัวโอ้โห เอาไงดีทีนี้ กล้ากล้ากลัวกลัวครับ เดินเข้าไปแล้วก็ถอยออกมา มารวยไปดูสิ มีอะไรอีกไหม เดินเข้าไปแล้วครับ เราเดินเข้าไปสำรวจเร็ว ถุงทองหนีกลับบ้านไปแล้ว โหมาสำรวจนะครับ ถ่ายไปก็หลอนไปนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้มันเจออะไรอีกแล้ว น่าจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ในรถคันนี้ครับ กลัวครับ กลัวครับ กลัวอะไร มันเห่ารถคันนี้ครับ ไม่กล้าเข้าใกล้เลยครับ ถอยหลังออกมาเลย สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีนะครับ ตอนนี้ ถอยออกมาแล้วครับ หางจุกตูดเลยครับ หางจุกตูดเลยครับ กลับบ้านดีกว่าครับ ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ